พวกผมหลงป่ากันมาประมาณสามวันแล้ว เอาไปเขามองเราแปลกๆว่ะ แซ่บ เอาไว้นี่ก่อนไหม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ คนเหงาแปดพันสิบเก้าที่ไม่มี วัยรุ่นกายหงิดนะฮะ ไม่มีไอกายเฮียมาลงไปก่อน อ่ะ
จะได้ไหมเนี่ย
อ่ะอ่ะ ถ่ายดีครับ
โอ้โหทาง ลึกลับ
ตอนนี้ครับพวกผมหลงป่ากันมาประมาณสามวันแล้ว แล้วเราไปล่าหมูมาได้นะครับหมู เราก็เลยมาทำอาหารกัน มันจะมีคนงานนะครับทำอะไรนี้ เราเราไม่ค่อยกล้าไปเท่าไหร่ เราไปมาแล้วรอบนึงเขายิ้มเป็นมิตรมากครับ มิจฉาชีพด้วย <laughs> เราจะไปกินไปสำรวจตรงก่อนปะ ไปเลย เฮ้ย เออ กัน
คุณพามา
เออ อ่าเย็น
มันคือมันกัด
เฮียหมดกันช่างดาวกู ก็เดินในน้ำมันดีกว่าอีก ค่อยเดินค่อยเดิน
สีฟ้าจริงครับว่าพี่ถ่ายนี่แหละครับ
ฮะ
พี่ถ่ายนี่แหละ
เออ
ว่านะ
พี่กูถ่ายตรงไหนวะตามรอยพี่กูเฮ้ยมันมันมีน้ำทางเลี้ยวอยู่นะ เดี๋ยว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  โอ้
โอ้แพ้สีฟ้าจริง
เฮ้ยกูว่าเขาจะทำที่เขาขุดบ่อเขาอาจจะให้มันไหลตลอดปีก็ได้เลย โคตรสวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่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  นี่หรือเปล่าวะมาร์คเฮ้ยนี่นี่มาร์คใช่
ชนะแพ้
ใช่ใช่ใช่
ชนะป่ามาเนาะ
น้ำป่าจะมาที่อะไรตรงตอนนี้ เราขึ้นไปดูมึงจะไปมึงกล้าไปไหมกูก็จะไป เฮ้ยมาร์คเนี่ย เขาทำอะไรอ่ะ ไปดูหน่อยไหม กล้าไปไหม กูไปนะ
เออไปไปนะเขาไม่ได้ลูกเลย
อันนี้มันไม่ได้อยู่ป่าในเขาอะไรขนาดนั้นมันอยู่แบบแถวหมู่บ้านเนี่ยเฮ้ยนี่มาร์คตัวนี้ก็มีน้ำไหล สวยเว้ยสวยเว้ยสวยสวย
ตามหลังน้ำไปครับ
เขาตกใจอีกใช่อีหนุ่มน้อยมาทำอะไร
โอ้โหสีฟ้าจริง
เฮ้ยเหมือนเขาทำหรือเปล่าวะ เฮ้ย
ว่าหน้าป่ามันเข้าไปไหน
เดี๋ยวน้ำป่าเขาทำทาง เอาไปเขามองเราแปลกๆว่ะ ฮัลโหลสเบย์
แม่กายมาก
Three hours later.
เดี๋ยวกูเช็คของอ่ะ
แล้ว
แช็ค นี่ป่ะ
เรือหนองไม่ได้เอาติด ใส่กระทบแบบ
นู่นดิข้างๆครับทุกคน เขาจะว่าเรามาเผาป่าไหม ช้างดาว on the feet
อ่า
เราใส่จริงใส่ได้หรอ
โอ้ ให้อะไรมาทำเสียบตรงนี้วะ
นี่ครับผมนี่คือหมูรสดีของเรา นี่นะ กระเทียมร่วงเลยที่
อ่า ไฟไม่ติดครับ มาก
ดึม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 
มันย่างไม่ได้ มันย่างมาด้วย
ถึงว่าใช้
ถ้ามันอยู่ แค่สามมือคิว
อะไร
มันไม่ใช่มันมันไม่ได้ได้จากเตาถ่านมันก็เลยเป็น ถ้าเมื่อมันมันเป็นเตาถ่านอ่ะไอ้ถ้ามันได้จากถ่านอ่ะใช่ปะ
เสียบไปไหม เขาก็เหมือนมันจะได้ถ้ามันอย่างนี้ เราไป
เฮ้ยหมูป่าปะ
นะ เสียบไม้ที่
อืม
เอาโอ้เสียบเสียบ
เฮ้ยเฮ้ยเพชร
อะไรวะ
มึงเหยียบไหม
สายหา
ไอ้ท่านหมูไหมเพชร
เอาหมูดำลงตะ กะเพราไอ้เหี้ย ดีได้ปะ ไปแช่เย็นสัมภาษณ์หน่อย พูดอะไรแต่แล้วพูดอะไรมา
โอ้
อันนี้เป็นหมูดำนะ เราไม่ได้ย่างไหมเป็นหมูดำไอ้ที่มาร์คพริกดิ
พลิกไม่ได้
พริกแบบปูอ่ะ เอ้าหมู เราจะได้แดกหรือไม่ กี่โมงแล้ววะ
เอาจ้ะถ้าถ้าถ้าเกิดมันกล้องนี่มาถ่ายรูปมันมันมันงามมันงามก็พวก
กูว่าไอ้แค่ข้างๆนะดูเป็นมิจฉาชีพเว้ยมันดูมีดดิ พูดไทยได้ไหม
ไม่ล่ะ
แน่ใจ ไอ้ผมผมก็เพิ่งเจอมันเหมือนกันนะมันหลอมดูผมมาแล้วอยู่ช่องยุคสงครามโลกดูการแต่งตัวดิ
ทำไมวะ
ที่จริงผมเป็นทหารเก่านะถ่ายคลิปครับ
ล้างล้างล้างเสร็จแล้ว
ผมดู
หมูคุโรบุตะ
ไอ้เชี่ยคุณดูในกล้อง
หมูคุโรบุตะครับ แค่กลัวต้องมา
นี่ ตามจริงมันสวยกว่านี้นะมึงเนี่ย แต่มันแบบมัน
ไอ้ซับไม่ร้อนเนาะ
มันไม่มีแสงอะ ร้อน
เฮ้ยน่าจะเหมือน
แบตจะหมดละ
หมุนอัตโนมัติพอแล้วปะ
มันอยู่โต๊ะคุณ โอ้ย แซ่บ เอาไว้นี่ก่อนนะ
เออ หมูคุโรบุตะนะ
ตามจริงมันคือหมูคุโรบุตะนะไม่ใช่หมูดำ มันคือหมูดำที่แท้จริงไง
จริง
เออหัวกู
อาหันเลยหุยแพทมันย้อย
อะไร โอ้มันย้อย รีบหั่นกันเดรีบแดกกันเดแดกเลยแค่ชิ้นเดียว เอาแบตหมด
ครับ